น้อมเกล้าบูชิตอิสเรศ พระภูเบศรนวมินทร์ปินสยาม พระเมตตาปกประเทศทุกเขตขาม เทิดพระนามเหนือเกล้าเนานิรันดร์ พระคือร่มโพทองของถวยราช ทำนุชาติร่มเย็นเป็นสุขสันต์เฉลิมพระชนมพรรษาจอมราชัน จงรักมั่นขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าบริษัทสารฟ้าจำกัด
สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรครับ คุณผู้ชมครับกับการเดินทางในทริปนี้ครับเราพาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวอยู่ที่ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ครับกับการเดินทางค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อย แต่ก็ไปเจออะไรที่น่าสนใจมากมาย สัปดาห์นี้ผมอยากจะพาคุณผู้ชมท่องเที่ยวแบบพักผ่อน การท่องเที่ยวแบบพักผ่อนมันเป็นยังไงและน่าสนใจขนาดไหนลองตามกันดูครับ เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวแบบนี้พักผ่อนแบบนี้ผมก็เลยเลือกเพื่อนร่วมโคจรที่เหมาะกับการพักผ่อนมาร่วมการเดินทางในทริปนี้กันด้วย เขาอยู่ข้างๆผมนะครับ สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับผม
สวัสดีครับ ผมเคนโดคนเดิมครับ
โอ้โห แนะนำจะเป็นนักร้องลูกทุ่งเลยนะเคนโดคนเดิม ทริปนี้ครับ คุณมาเป็นเพื่อนร่วมโคจรของผม เดินทางท่องเที่ยวในสไตล์การพักผ่อน เดี๋ยวทานให้อิ่ม แล้วลุยกันต่อครับ เชิญ
ผม
โอ้โห เราอยู่กันที่ Green Lake Resort ครับ จัดได้ว่าเป็นรีสอร์ทขนาดใหญ่ครับ ที่มีบรรยากาศรายรอบไปด้วยธรรมชาติ งดงาม มีภูเขาล้อมรอบแบบนี้ เรียกว่าสวยงามมาก ๆ เลยทีเดียว
เป็นไงครับน้องจ๊อบครับเมื่อคืนหลับสบายดีไหมครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวพี่กิ๊กสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ พี่ชายพ่อเป็นไง สวัสดีคุณลุงอย่างเป็นทางการสักนิดนึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พันเอกสืบสกุลบัวระวงครับผม
คุณลุงเป็นทหารแล้วคุณลุงจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับ
คือลุงทำงานที่นี่นะครับเนื่องจากว่าที่ตรงนี้เนี่ย เขาเรียกว่าสถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบก
อืม
ลานนาเรียกกันโดยทั่วไปว่าโรงแรมกรีนเลคครับ
ที่นี่เขาให้ทหารพักอย่างเดียวเลยเหรอครับ
อ๋อน้องเคนโดเข้าใจผิดแล้วครับตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่ให้บริการและเป็นสวัสดิการแก่ทหารที่ไปทำงานสนามแล้วก็กลับมาพักผ่อนแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราให้เป็นบริการเป็นสวัสดิการกับข้าราชการทหารรวมถึงบุคคลทั่วไปก็สามารถเข้ามาพักได้ครับสถานที่บรรยากาศดีๆอย่างนี้เราเป็นโรงแรมขนาด151ห้องก็จะมีทั้งห้อง
อืม อืม อืม
President Suite ห้องสูท
อืม อืม
ห้อง Deluxe ห้อง
ครับ
Superior นะครับก็มีบริการอยู่ครบครับเรามี
เออ สวยงามมากๆใหญ่
อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เป็นเลคนะครับโอบล้อมเทือกเขาสุเทพปุยบรรยากาศดีมากถ้าตีกอล์ฟเนี่ยเรามีสนามกอล์ฟลานนาขนาด 27 หลุมครับถ้าขี่จักรยานนะน้องคนนี้สามารถขี่จักรยานจาก
อืม อืม ครับ
ที่โรงแรมเราเนี่ยเรามีจักรยานให้บริการแล้วก็ไปที่ห้วยตึงเท่าตรงนั้นบรรยากาศก็สวยงามครับ
อืม คุณผู้ชมครับนี่แหละคือสถานที่ที่เราจะมาพักผ่อนอย่างแท้จริงเลยทีเดียวและสถานที่แห่งนี้เรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมีกิจกรรมต่างๆนานามากมายเหลือเกินแต่ถ้าเกิดว่าคนนี้แหละครับจะเริ่มต้นเราจะเริ่มต้นท่องเที่ยวที่ไหนกันก่อนดีครับ
สามารถไปได้ทุกที่นะครับแต่ว่าถ้าจะให้ลุงแนะนำตอนนี้เนี่ยให้น้องเคนโดไปที่ศูนย์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภาคเหนือก่อน
อืม ถ้าแนวนี้เขาถูกทางอยู่แล้วครับแนวไปอยู่คุกกับดินกับปุ๋ยต่างๆนานานี่คนนี้ใช่เลยชอบแนวนี้เลยทีเดียวถ้าอย่างนั้นวันนี้ขออนุญาตเดินทางท่องเที่ยวกันก่อนงั้นผมไปก่อนนะพี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหไปเดินทาง
ไปเถอะ
ว้าย และขณะนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริและศูนย์สาธิตและส่งเสริมงานศิลปาชีพภาคเหนือนั่นเองกับสิ่งที่เราเห็นอยู่ในข้างหลังนี้ครับนี่คือทุ่งนานะครับเป็นทุ่งข้าวเคนโดเคยไปสัมผัสกับเรื่องราวของการปลูกข้าวไหม
ไม่เคยครับ
อย่างนี้น่าสนใจไหม
เฮ้ยควายคุกเข่า
อะไร
ควายคุกเข่า
ไหนอ่ะ
นู่นไงครับ
มันทำยังไงเนี่ย
เอาก็เอาเข่าสองข้างนี้วางลงไปกับพื้นนะครับ
วางไปอย่างนี้
ครับ
เรียกว่า
ควายคุกเข่า
อุ้ยนู่นใช่ไหมโอ้ยใจหายแวบเลยลุกขึ้นได้หรือยัง
ครับ ลุกได้ครับ
ขอบคุณมาก นั่นน่ะสิโดแล้วคุกเข่าทำไมอ่ะไปดูนะ
ไปครับ
ไป
นี่ไงนี่ไงพ่อนี่ไง
ไหนไหน ก็ควายธรรมดาลูกไม่เห็นมันคุกเข่าเลยขอโทษทีครับพี่ควายนี่มันคุกเข่าได้จริงเหรอครับพี่
ได้จริงๆครับ
ควายคุกเข่าด้วยนะ
ครับผม
ไหนรบกวนพี่ทำให้ผมดูหน่อย
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ
ครับผม
มานี่มา
โอ้พ่อดูดิคุกเข่าแล้วอ่ะ
เดิน
เอา
เดินลูกเดิน
ทำได้ไงอ่ะ
คานแล้วมึงคาน
คานด้วยอ่ะ
คานเฮ้ยโอ้โหสุดยอดเยี่ยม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 นี่คือควายคุกเข่า
ครับผมเดี๋ยวจะใครควายยิ้มด้วยครับ
ครับ ควายยิ้มทำไงอะครับ
ควายยิ้มทำไงครับผมอ้าวยิ้ม
นี่คือควายยิ้มครับ
ไหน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  ไหนเขาดูใกล้ๆควายยิ้มน่ารักมากเลย
คนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าควายเนี่ยมันโง่ดังที่นี่เรามาฝึกให้มันทำได้หลายๆอย่างใครที่ได้ขี่หลังควายเนี่ยก็จะทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายทั้งกายและจิตใจหรือที่เราเรียกกันว่ากระบือบำบัดเคโดอยากขี่ควายไหม
อยากครับ
และครั้งแรกของเคนโดกับการขี่ควาย
ชื่ออะไรนะครับ
เจ้าเผือกครับ
ลูกผัวช้าๆช้าๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเผือก
สวัสดีเผือก
เชิญครับผมพร้อมหรือยังครับผม
พร้อมครับ
1 2 3ไปฮึบ
โอเค
ให้ตรงนั่งให้ตรงความรู้สึกพอขึ้นมาปุ๊บความรู้สึกเป็นไงครับคุณครับ
ดีเหมือนอยู่ผ่อนคลายอะครับ
ผ่อนคลาย แค่ขึ้นปุ๊บคุณผ่อนคลายเลยเหรอครับผม
ครับ
ผมเป็นห่วงลูกชายผมขออนุญาตเดินตามก็แล้วกันนะ
ได้ครับ
จะได้เดินคุยกับเขาไปด้วย
สุดยอดอ่ะ มันเอ็นไปแล้วเอ็นมา
ยกไปยกไปยกมา
ครับ คนผ่อนคลายควายก็ผ่อนคลาย
ทำหน้าผ่อนคลายดูสิครับ โอ้ว้า
สนับสนุนการโคจรโดย ศูนย์กระดูกและข้อเวชศาสตร์การกีฬาโรงพยาบาลสมิติเวชบริการครบวงจรเพื่อสมรรถภาพสูงสุด ปีใหม่นี้ให้แบรนด์แทนที่สุดของความรู้สึกของคุณ สนับสนุนการโคจรโดย ทุกเส้นทางอนาคตอยู่ที่คุณนำทาง All New Suzuki Ertiga
Suzuki Way of Life.
กลับมาโคจรกันต่อครับและตอนนี้เรายังอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริและศูนย์สาธิตและส่งเสริมงานศิลปาชีพภาคเหนือนอกจากกิจกรรมขี่ควายสนุกๆที่ลูกชายผมได้ไปทดลองขี่มาแล้วที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมดีๆให้เยาวชนได้เรียนรู้อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นทางด้านศิลปาชีพที่ให้เด็กๆได้ฝึกทำกระดาษสาด้วยตัวเองรวมไปถึงการปั้นดินให้เป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักหรือทางด้านวิชาชีพที่ให้เด็กๆเขาได้ฝึกเลี้ยงสัตว์ต่างๆเพื่อนำไปสู่การสร้างรายได้อย่างเช่นหมูหลุมที่เด็กๆกำลังให้อาหารกันอยู่ในขณะนี้และยังมีสัตว์อีกหนึ่งชนิดที่ลูกชายของผมดูท่าทางจะสนใจเป็นพิเศษเลยล่ะครับ สิ่งที่เราเห็นกันอยู่ในขณะนี้นี่คือกบคอนโดกบคอนโดนี้จะไม่ได้อยู่พื้นที่ราบปกติเขาจะอยู่เป็นคอนโดสูงๆขึ้นไป
ครับผม เป็นคอนโดสูงครับ
ทำไมครับพี่ไอ้กบคอนโดมันมีความพิเศษและแตกต่างจากกบอื่นๆยังไง
คือข้อดีเนี่ยต้นทุนมันต่ำใช้วัสดุที่เหลือใช้แล้วยางรถยนต์เก่าฝาพัดลมเก่าเนื้อที่มันก็ใช้นิดเดียว1คอนโดก็ประมาณนะครับไม่เกิน100ตัว
ถามว่าการเลี้ยงกบคอนโดแบบนี้ทำไมมันต้องอยู่คู่กับบ่อปลาดุกแบบนี้ด้วย
อ๋อ เลี้ยงร่วมกันจะดีครับถ้าอาหารถ้ากบกินไม่หมด
ครับ
หรือมูลกบเนี่ยก็คือมันจะมีท่อ PVC อยู่ใต้คอนโดเลยไปสู่บ่อปลาดุกเลยครับ
อาหารมันเหลือปลาดุกก็กินต่อ
ปลาดุกกินต่อ
โอ้
ต้นทุนในการเลี้ยงปลาดุกมันก็จะต่ำลง
ทำไมตัวนี้ใหญ่ตัวนี้เล็ก
คอนโดใหญ่คอนโดเล็ก
จริงๆแล้วการเจริญเติบโตเนี่ยกบมันจะไม่เท่ากันการกินอาหารเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องคัดตัวใหญ่ต้องอยู่ใกล้ตัวใหญ่คือใกล้เคียงกันที่สุดตัวเล็กก็อยู่
ครับ
เพราะว่าตัวใหญ่จะกินตัวเล็กหรือเปล่าครับ
กับตัวเล็ก ถูกต้องตัวใหญ่มันจะกินมันจะรังแกกันวันนี้ลองคัดดูสิ
เอ้ ย
เอาตัวเล็กมาใส่ตัวเล็กเอาตัวใหญ่ไปใส่ตัวใหญ่คือย้าย กบไปใส่คอนโด
ทำได้ไหม
ตัวเล็กก็ไม่เท่าไหร่หรอกตัวใหญ่อะสิ
ลองดูแล้วกันตัวเล็กตัวใหญ่อะไรจับยากกว่ากัน
จับไปแล้ว
อ๋อนี่
จับได้แล้วโอ้โหมาแล้ว
มีอีก
ลองจับดูนั่น ล็อกไว้ล็อกไว้
ที่นี่เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ที่นี่เกิดขึ้นก็คือน้อมนำในเรื่องตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวมาถ่ายทอดให้กลุ่มนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปเอาไปต่อยอด
ในหลวงพระองค์ท่านเล็งเห็นชัดเจนเลยก็คือทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนกินดีอยู่ดีเราไม่มีความละโมบเราไม่มีความต้องการมากเกินกระเพาะของเราเราสามารถดำรงชีพอย่างมีความสุขแน่นอนเอ้าจากนี้ดีกว่าเคนโดได้เรียนรู้เรื่องราวของพื้นที่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยจากนี้อยากไปเดินทางท่องเที่ยวที่ไหนกันต่อถามพี่สมศักดิ์ดีกว่า
แถวนี้มีอะไรน่าเที่ยวไหมครับ
ครับ
ชอบสัตว์ไหม
ชอบครับ
ถ้าชอบสัตว์ที่ไปที่กองพันสัตว์ต่างสัตว์เยอะแยะเลยลูก
คืออะไรครับ
อยากรู้ไปดูเอาเอง
ไปดูเองนะ <laughs> เคนโดกองพันสัตว์ต่างตามมาครับผม
พ่อใกล้ถึงยัง
ใกล้แล้วอยู่ข้างหน้านี่แหละ
สัตว์ต่าง จังหวัดหรือเปล่าพ่อ รู้สัตว์ต่างประเทศ
โอ้โห
สัตว์ต่างดาวหรือเปล่า
โอ้โหสัตว์ต่างดาวไปกันใหญ่มาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง นี่ไงโดนี่ไงนี่ไงนี่ไง
สวัสดีครับผมเคนโดธนิกสมุทรโคจรครับ คำถามวันนี้มีอยู่ว่าเจ้าสัตว์ต่างนี่คืออะไรครับ
สัตว์ต่างก็คือสัตว์ที่เราเอามาบรรทุกสิ่งของครับไม่ว่าจะเป็นช้างม้าวัวควายอะไรต่างๆแต่ว่าที่เราใช้แล้วดีที่สุดก็คือใช้ล่อซึ่งล่อนี่เกิดจากพ่อลาแม่ม้ามาผสมกันต่างก็คือการบรรทุกอยู่บนหลังสัตว์นะครับเพื่อขนของครับก็จะมีเครื่องประกอบต่างๆนะครับยึดติดให้มีความมั่นคงนะครับซึ่งในการปฏิบัติงานเราขนส่งสิ่งของไปให้ทหารที่ปฏิบัติงานตามชายแดนที่ทั้งรถทั้งยานพาหนะอื่นๆเข้าไม่ถึงนะครับต่อไปจะดูในลักษณะของการเดินเป็นขบวนบรรทุกต่างที่เราปฏิบัติงานจริงครับเดี๋ยวไปชมด้วยกันครับ
หลังจากได้ทราบที่มาที่ไปของสัตว์ต่างเป็นที่เรียบร้อย พี่ๆทหารก็พาเราไปพบกับสัตว์ที่ใช้เป็นพาหนะอีกอย่างหนึ่งซึ่งดูจะถูกอกถูกใจเคนโดลูกชายของผมไม่น้อยเลยล่ะครับ ขณะนี้ผมก็เดินมาอีกจุดหนึ่งซึ่งจุดนี้เราจะมีม้าอยู่มากมายดูแต่ละตัวนี่ลักษณะแข็งแรง กล้ามเนื้อดีจะไม่อ้วนเกินไปไม่ผอมเกินไปเพราะที่นี่มีความพิถีพิถันในเรื่องของการให้อาหารมากๆคนเราก็เช่นเดียวกันการรับประทานอาหารต้องทานให้ครบหมู่อันนี้สำคัญมากๆเลยเข้าใจไหมครับ
ครับ
กินให้ครบหมู่นี้มีความจำเป็นและถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานสูงมากเอาล่ะพูดถึงเรื่องราวของโรคเบาหวานเพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียนที่ปรึกษาทางด้านการโคจรซะหน่อยดีกว่าครับเชิญครับคุณหมอครับ
รบกวนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณจ๊อบวันนี้หมอมีเคล็ดลับเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันกับโรคเบาหวานอย่างง่ายๆมาฝากค่ะอาการเบื้องต้นที่คนไข้สามารถสังเกตได้ว่าเป็นเบาหวานหรือไม่นะคะก็คือปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะช่วงกลางคืนทานน้ำบ่อยทานจุแต่ว่าน้ำหนักลดหรือว่าเบื่ออาหารอาจจะมีอาการเช่นชาปลายมือปลายเท้าหลังจากที่เราทราบว่าเป็นโรคเบาหวานก็ไม่ต้องตกใจนะคะหลักๆก็คือปรับปรุงเรื่องของพฤติกรรมหลัก3อและสกัด2สอนะคะอแรกก็คืออาหารควรอ่อนหวานอ่อนเค็มอ่อนมันพยายามลดปริมาณน้ำตาลหรืออาจจะใช้สารทดแทนความหวานอที่2ก็คือออกกำลังกายควรออกกำลังกายที่หนักแล้วก็ต่อเนื่องนะคะอย่างน้อยเดินเร็วว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือว่าวิ่งอย่างน้อย30นาทีต่อครั้งแล้วก็5วันต่อสัปดาห์ส่วนอที่3คืออารมณ์พยายามอย่าเครียดทำจิตใจให้เบิกบานส่วนสกัด2สอนะคะสอแรกก็คือควรจะงดเรื่องของสูบบุหรี่ส่วนสอที่2ก็คือการงดดื่มสุราค่ะ เพียงเท่านี้คนไข้ก็สามารถอยู่กับโรคเบาหวานได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขค่ะ
สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยากสอบถามที่ปรึกษาทางด้านการโคจร สามารถส่งเรื่องราวมาได้ตามที่อยู่นี้เลยนะครับ
ภายในกองพันสัตว์ต่างแห่งนี้ก็ยังมีชมรมขี่ม้าซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีของพวกเราครับที่จะได้ชมลีลาการขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวางของนักกีฬาระดับทีมชาติไทยกันอีกด้วยล่ะครับแหมดูลีลาแล้วไม่ธรรมดาเลยนะครับ
พ่อก็อยากขี่ม้ามากแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เอาละสิครับระหว่างที่ชมการขี่ม้าอยู่ดีๆลูกชายของผมก็อยากขี่ม้าขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละครับแต่ลีลาการขี่ม้าของเขาจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาชมพร้อมๆกันดีกว่าครับ
สนับสนุนการโคจรโดย แตงโมทัวร์โทร 02 277 0000 เราเข้าใจทุกการใช้จ่ายของคุณมีเหตุผลเสมอ บัตรกดเงินสดยูเมพลัสชีวิตใช้ต่างเหตุผล
กลับมาโคจรกันต่อครับและพวกเรายังอยู่กันที่กองพันสัตว์ต่างจังหวัดเชียงใหม่ครับและตอนนี้จ็อกกี้เคนโดก็พร้อมแล้วล่ะครับเรามาชมลีลาการขี่ม้าของเคนโดกันดีกว่าครับ
ดีมากเยี่ยม ดี นิดนึงคลายสายบังเหียนน่องบีบดัน ใส่คำสั่งลงไปครับบีบน่องในดึงน่องนอกหายหนักตัวปัง ดันน้องเพโดกอด
เป็นไงบ้างไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจ็บไหมเจ็บใช่ไหมนั่งก่อนนั่งก่อนโอเคนะ โอเคนะเราต้องสู้ใหม่โอเคไหมกับเพื่อนไม่เป็นไรครับ แหมคุณผู้ชมครับกับเหตุการณ์แบบนี้ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยที่สามารถเกิดขึ้นได้กับการเล่นกีฬาทุกชนิดครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ให้คุณเคนโดเขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเองเลยล่ะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าทุกอย่างมีปัญหาและอุปสรรคแต่ถ้าเราก้าวข้ามความเจ็บปวดไปได้เราก็จะพบกับความสำเร็จและความสวยงามอย่างที่พวกพี่ๆเขากำลังจะพาพวกเราไปพบกับความสดชื่นและความสวยงามตามธรรมชาติที่อยู่ระหว่างเส้นทางกิจกรรมขี่ม้าชมไพรของที่นี่ครับ
ต่อไปนี้นะครับเราจะเข้าสู่พื้นที่ของการขี่ม้าชมไพรนะครับเราจะใช้พื้นที่ของบริเวณนี้ที่ป่าเขียวครึ้มนี่ครับผมครับใช้ในการขี่ของพื้นที่ในวันนี้ของทริปวันนี้ครับผมครับ
อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นี่แหละครับลงน้ำลุยน้ำ คุณผู้ชมครับกับทริปการเดินทางท่องเที่ยวแบบนี้เป็นอีกหนึ่งทริปกิจกรรม outdoor ที่ขออนุญาตนำเสนอครับถ้าเกิดถึงแม้ว่าคุณจะขี่ม้าไม่เป็นที่นี่ก็มีบริการสอนขี่ม้าด้วย
ใช่เป็นชมรมนักขี่ม้ากองพันสัตว์ต่างกรมการสัตว์ทหารบกค่ายตากสินครับผมครับครับ
อ๋อ นี่ชื่อเต็มของพวกเรานะครับกิจกรรมแบบนี้ชอบไหมครับคุณเคนโด
ครับ
สุดเลยครับ
ชอบแน่นอนนะครับ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าผมมีไฮไลท์มากกว่านี้ล่ะครับคุณจะชอบไหมครับ
โอ้จัดไปเลยครับพ่อ
ถ้าอย่างนั้นก็ลุยเลยครับคุณผู้ชมไป โดครับอีกหนึ่งฐานกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆสบายไหมครับโหนเชือกข้ามคูเป็นไงโด
ครับ แค่นี้สบาย
โอ้โหคุณทำได้
ใช่
เจ๋งกว่านี้เปล่า
น่าจะ
น่าจะจัดแบบเต็มๆเลยนะ
ครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นคุณพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ขอมือหน่อยพลังใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลังใจอีกทีเฮ้ยทีเว้ยเฮ้ย
พอแล้ว
อ๋อเชือกเส้นนี้
ครับ
จะนำพาชีวิตคุณไปสู่ความสำเร็จ อ้าวพร้อมเอามือเตรียมจับนะ
อย่างนี้ป่ะครับอย่างนี้ป่ะครับ
ถูกต้อง1 2 3ไป โอ้ยจับไปก่อน เริ่มไป โอ้โหพัฒนาเว้ยเฮ้ย
มานี่
ผมไปนู่น
น้องโหนไปนู่น
ผมว่ามันยากคุณอ่ะโหนจากนู่นมาหาผมฝั่งนี้ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป กลับไปใหม่ คุณผู้ชมครับลองมาดูความพยายามของเด็กคนนี้ดอชอธนิกสมุกจร10 กว่าครั้งแล้วไม่เกินตรงนี้เลย ต่อไปดูครับเชิญครับผม เชิญครับ หลังจากปล่อยให้คุณเคนโดสนุกสนานมาทั้งวันเราก็พากันกลับมาอาบน้ำอาบท่ากันที่ Green Lake Resort ซึ่งพี่สืบสกุลก็ได้เตรียมอาหารมื้อใหญ่เป็นเมนูสุดยอดของที่นี่ไว้รอต้อนรับพวกเราสองพ่อลูกเป็นที่เรียบร้อยครับเรียกว่าทริปนี้ต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวล่ะครับ พี่กิ๊กครับยังไม่แนะนำคุณลุงกับคุณป้าให้เราได้รู้จักกันเลย
อันนี้ป้าดาวแล้วก็มีลุงแอดครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เล่าให้คุณลุงคุณป้าฟังหน่อยดีกว่าไหมคุณโน่ว่าไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้าง
ได้ไปดูควายยิ้มจับกบไปขี่ม้าครับ
ขี่ม้าถ้าพูดถึงกิจกรรมทั้งหมดชอบอะไรมากที่สุดครับ
ก็ชอบตรงที่ได้อยู่กับพ่อมากที่สุดอะครับ
โอ้โห จับมือหน่อย ได้อยู่กับคุณพ่อได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกันนะเราจะได้ นานๆเราอยู่ด้วยกันทักทีหนึ่งทำกิจกรรมร่วมกันจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้อยากสอนให้เขาอยู่แต่ในห้องเรียนอย่างเดียวอยากให้เขาออกไปเปิดโลกภายนอกไปสัมผัสศึกษานอกห้องเรียนยิ่งศึกษามากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้กำไรชีวิตมากกว่าคนอื่นเท่านั้น
เอาตัวนี้เลยนะครับ
ได้ครับได้จังหวะพอดีเลยครับ
อ้าวอะไรกันล่ะครับ อ้าว โอ้โห โอ้โห
พวงมาลัยพ่อครับ
ขอบคุณมากครับ
โอกาสวันพ่อครับ
โอ้งั้นวางก่อนวางก่อน
ก็ไม่มีอะไรให้พ่อมากมายแต่โดสัญญาว่า ก็จะเป็นเด็กดีเป็นคนดีตอนโดโตขึ้นนะครับ
ดีมากลูก แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสุดพิเศษของผมจริงๆครับที่ได้มีโอกาสมาใช้เวลาอยู่กับลูกชายสุดที่รักแถมยังได้ทานอาหารร่วมกับครอบครัวใหญ่ของผมที่นี่ง่ายๆแค่นี้ก็มีความสุขมากๆแล้วล่ะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนขอบคุณ Green Lake Resort อุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบียสำหรับคืนนี้ลาไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ